ปั่นสนุกเงียบสนิทกับ T-REX จักรยานออกกำลังกายระบบแม่เหล็กจาก Enjoy Cycle มีโครงสร้างกระจายน้ำหนักได้ดี แข็งแรง รับน้ำหนักผู้เล่นได้สูงสุดถึง 140 กิโลกรัม จะนั่งปั่นหรือยืนปั่นก็มั่นคง T-REX ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยระบบสายพาน สร้างแรงต้านด้วยระบบแม่เหล็ก ข้อดีของระบบแม่เหล็กคือ ปั่นนุ่ม ไม่มีเสียงรบกวน ที่สำคัญใช้ได้ยาวๆ ไม่ต้องดูแลรักษา หรือเปลี่ยนอะไหล่เหมือนระบบผ้าเบรก และวิธีการปรับเกียร์เพื่อสร้างแรงต้านก็ง่ายมาก ปั่นเกียร์เบา เน้นรอบขา ให้เราหมุนไปทางซ้าย ปั่นเกียร์หนัก เน้นการเผาผลาญให้หมุนไปทางขวา feeling ที่ได้จะเหมือนการปั่นจักรยานขึ้นเขาเลยทีเดียว และเพื่อป้องกันอุบัติเหตุขณะปั่นให้กับเรา ตรงนี้ยังเป็นปุ่มหยุดฉุกเฉินให้อีกด้วย T-REX ตัวนี้มีจานล้อที่หนักถึง 15 กิโลกรัม ซึ่งเป็นน้ำหนักที่ดี เพราะการมีจานล้อหนักจะทำให้การปั่นของเราสนุกมากยิ่งขึ้น และยังมาพร้อมกับเบาะที่นั่งใหญ่ หนานุ่ม ทำให้นั่งได้นานโดยไม่รู้สึกเจ็บก้น เบาะยังสามารถปรับขึ้นลงหน้าหลังได้อีกด้วย เพื่อรองรับกับสรีระผู้ใช้งานได้หลายรูปแบบ T-REX ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอที่มีตัวเลขขนาดใหญ่พิเศษ มองเห็นง่าย สามารถแสดงค่าพร้อมกันทุกฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นเวลา ระยะทาง แคลอรี่ ความเร็วของรอบขา ไปจนถึงค่าชีพจรหัวใจ หรือจะตั้งเวลานับถอยหลังในการปั่นก็ทำได้ และที่พิเศษกว่ารุ่นอื่นเลยคือ คุณสามารถวางมือถือหรือแท็บเล็ตตรงนี้ โดยไม่บังหน้าจอมอนิเตอร์แต่อย่างใดทำให้สามารถมองค่าฟังก์ชันการปั่นต่างๆ ไปพร้อมๆกันได้ ตัวแฮนด์สามารถปรับขึ้นลงได้ถึง 8 ระดับ ออกแบบมาให้จับได้หลากหลาย เช่น ปรับแฮนด์ให้สูง เพื่อปั่นแบบหลังตรง ไม่เมื่อยหลัง คนที่ปั่นจริงจัง สามารถปรับแฮนด์ต่ำและปั่นท่าเสือหมอบได้ มีที่รองข้อศอกทำให้ปั่นท่าเสือหมอบแล้วไม่เจ็บอีกต่อไป T-REX ตัวเดียวใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็ใช้กันได้ทั้งครอบครัว และยังสะดวกประหยัดพื้นที่ มาพร้อมกับล้อลากทำให้เคลื่อนย้ายง่าย ตอบโจทย์การใช้งานในบ้านได้อย่างดี จักรยานออกกำลังกาย Enjoy Cycle รุ่น T-REX ระบบแม่เหล็ก ใช้งานง่าย ปั่นสนุก เงียบสนิท ไม่มีเสียงรบกวน